คึกคักนะครับวันนี้นักศึกษาวิชาทหารเตรียมเดินทางกลับ กับขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ประมาณการประมาณ 400 ประมาณการสัก400 คนได้นะครับ เคยมีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าสถานีบ้านโป่งที่สร้างใหม่นี่ ทำใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ให้ดูนะครับ ว่าก็ต้องทำเพื่อรองรับ ผู้โดยสารที่อาจจะมาเป็นหมู่คณะแบบนี้ด้วยครับ ซึ่งอย่างนักศึกษาวิทหารนะครับรสทหรือ คนอาจจะคุ้นเคยกับการเรียกว่ารด.นะครับ ก็จะมีมา เดินทางกลับที่สถานีบ้านโป่งทุกปีนะครับ เรียกว่าเหมือนเป็นเทศกาลเลย ในช่วงของการฝึกภาคสนามนะครับที่เขาชนไก่ นักศึกษาวิชาทหารนะครับที่อยู่ใน เขตจังหวัด ทางภาคใต้ของไทยนะครับ ก็จะเดินทางกับขบวนรถไฟนะครับมาลงที่สถานีบ้านโป่ง แล้วก็จะมีรถบัสรับส่งไปเมืองกาญนะครับ ชุดนี้ก็คือกลับจากการฝึกครับ ก็กลับภูมิลำเนานะครับ วันนี้จะเดินทางกับขบวนรถเร็วที่ 171 นะ ชุดนี้เท่าที่ทราบมาก็จะมีโซนชุมพรทุ่งสงนะครับยะลา ปัตตานีสุไหงโกลกฮะ